รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พบกับรายการบันทึกเทป การสอนวิชาวิทยาศาสตร์ชั้น ป.5 เรื่องแรงเสียดทาน
มาสอนเรื่องอะไร ไม่รู้ใช่ไหม เดี๋ยวครูให้นักเรียนจับคู่กัน มีหนังสือหนึ่งเล่มมีหนังสือหนึ่งเล่ม
ท่านนำเข้าสู่บทเรียน
ครูจะให้นักเรียนจับคู่กันคนที่มีหนังสือนะ ให้ทำแบบนี้ ประมาณ10 หน้า เข้าใจไหม เดี๋ยวครูจะบอกเดี๋ยวเราจะมาทายกันว่าวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องอะไร สงสัยไหมว่ามันคืออะไร ลองทำดูลองทำดู ใครที่มีหนังสือดีกว่า คนหนึ่งนักเรียนจะเห็นว่ามันเป็นยังไง อ่ะลองเดินลองเดิน เห็นไหม ถ้าทำสัก10 หน้าหรือ20 หน้าขึ้นไป มันจะดึงไม่ออก นักเรียนรู้ไหมมันคืออะไร ไม่ใช่ ให้นักเรียนเรื่องที่คุณจะมาสอนในวันนี้เดี๋ยวคุณเฉลยเลย มันคือเรื่องของแรงเสียดทาน แรงเสียดทานคือแรงที่ ผิววัตถุทั้งสอง กระทำต่อกันต้านทานการเคลื่อนที่กันจึงทำให้มันไม่สามารถดึงออกจากกันได้ ดูในเรื่องของความหมายแรงเสียดทานกันนะ ครูจะให้นักเรียนอ่านข้อที่1ลักษณะของแรงเสียดทานอ่านพร้อมกันสิคะ หน้าที่100หน้าที่118โอเค สมมติว่า นักเรียนเนี่ย ดันกล่องใช่ไหมคะ เวลาดันกล่องหนักๆนักเรียนจะรู้สึกว่าดันยังไงก็ไม่ไป เหมือนว่ามันจะมีแรงอะไรสักอย่างหนึ่งมาต้านทานการเคลื่อนที่เอาไว้ นั่นแหละเขาเรียกว่าแรงเสียดทานที่เกิดระหว่างวัตถุนี้กับพื้นผิวมันต้านการเคลื่อนที่กัน เดี๋ยวอ่าน นักเรียนจะเห็นไหมคะตรงนี้ให้ครูอยากให้นักเรียนนะคะใช้ดินสอเน้นไว้ทิศทางของแรงเสียดทานจะมีทิศทางไหมคะ เขาบอกว่า โดยเนี่ยค่ะมีทิศทางของแรงตรงกันข้ามแสดงว่าแรงเสียดทานมีทิศทางทำไม ตรงกันข้ามกับแรงเคลื่อนที่ ก็คือสมมติเคลื่อนที่แรงเคลื่อนที่เนี่ยจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าถูกไหมคะ แต่แรงเสียดทานจะมีทิศสวนทางกัน ก็คือเป็นแรงต้านการเคลื่อนที่นั่นเอง แล้วคราวนี้เราจะมาดูกันว่าไอ้แรงเสียดทานเนี่ยนะมันมีปัจจัยอะไรบ้างที่ส่งผล ซึ่งครูก็มีนี่เลย การทดลองมาให้นักเรียน
เย้
ซึ่งก็จะแบ่งเป็นกลุ่มนี้มีน้อยเดี๋ยวครูจะแบ่งเป็นแค่3กลุ่มนะโอเคสิคะ
กูไม่เอาสี่กลุ่มมาเลยนะ
มันเสียเวลาเอา2กลุ่ม3กลุ่มพอแล้วค่ะ
เอาอย่างนั้นสอง
อยากรู้ไหมว่ามันคืออะไร
ไม่เอาแบบนี้ แรงเสียดทาน แต่แท้คืออะไรวะ
เบาๆ
รถ
ครูขอหนังสือ2เล่ม สองเล่มสองเล่มเล่มที่หนึ่ง เล่มหนึ่งครูจะได้วางจะได้เห็นได้ชัดชัดชัด
อ๋อโอ้คุณเนี่ย อ๋อไหลรถ
ครูจะให้แต่ละกลุ่มนะคะ ออกมาทดลองกลุ่มละเนี่ยตามแถวนี้แหละ แล้วก็ที่ครูแบ่งเมื่อกี้ใช่ไหม3กลุ่ม ซึ่งครูจะมี แบบบันทึกตารางการทดลองให้ ซึ่งมันจะเป็นการทดลองเกี่ยวกับว่าปัจจัยใดที่มันมีส่งผลต่อแรงเสียดทาน ถ้านักเรียนดูจากอุปกรณ์ในการทดลองของครูที่ครูนำสื่อมาเนี่ย นักเรียนจะเห็นว่าอะไรมันแตกต่างกันคะ ถูกต้องแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแรงเสียดทานกับพื้นผิวเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันยังไง คนหนึ่งปล่อย
ไปเลยไปเลยไปเลย โอ้โหไม่พร้อมกันหน้าไหนอ่ะมันดึงอีกข้างนึง
ใช่ไหมจะเอาใหม่ไหม
คนเดียวดิ คนเดียวอ่ะ ไอ้ปลาย
เอาแค่นี้แหละพอแล้ว
เฮ้ย
แล้วก็วัดเลย ไม่ต้อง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 
อันเนี้ยมันอยู่น้อยทางนี้
เร็วเดี๋ยวมันไม่มีเวลาสรุปผล เอาไม้บรรทัดวัดเลย แล้วก็ให้หนึ่งคน บันทึกผลไว้
สวยไหมดิ
วัดจากตรงนี้ ตรงนี้ไปโอเค
เพลงก็มาใช่ไปยังมันก็ได้ เอาก็ไม่หลับ เอาเมตรเขา
13 เซนติเมตร ลักษณะ การเคลื่อนที่ลูกแก้วจะกลิ้งช้าและไม่ไกลเพราะมีพื้นผิวที่ฝืดจึงไม่สามารถกลิ้งไปได้ ช่องที่ 4 ระยะทาง 9 เซนติเมตร ลักษณะการเคลื่อนที่ ลูกแก้วกลิ้งช้ามากจึงกลิ้ง ไปได้ไม่ไกลเพราะพื้น ผิวไม่เรียบเนียน พื้นผิวจึงขรุขระและฝืดทำให้ลูกแก้วกลิ้งได้ช้ามาก
วิ่งเร็วไหม
เร็ว
วิ่งเร็วใช่ไหมคะ ถ้าครูใส่ลูกแก้วไปข้างบน
ช้าเลย ก็เร็ว
ช้าลงไหม
ช้าลงแต่
ช้าลงไหม
ช้าลงมากมาก
ถ้าลองเปลี่ยน เห็นไหม อ่ะ อุ้ยทำหลังมันจะไม่เห็น
นึกภาพตามนะ สมมติว่า กล่องใบนี้หนัก1 กิโล ส่วนกล่องใบนี้หนัก10 กิโล
มาจากกอง
ถ้านักเรียนแข่งกันเพื่อที่จะเข็นไปถึงเส้นชัย นักเรียนคิดว่าระหว่าง1 กิโลกับ10 กิโลใครจะชนะ
เพราะว่าน้ำหนักมันเบาใช่ไหมคะ มันเลยสามารถเข็นได้เร็วกว่ากิโลถูกไหม ดังนั้นครูจะสรุปให้ฟังว่า
ปัจจัย ที่เกี่ยวข้องกับแรงเสียดทานอีกอย่างหนึ่งคือ น้ำหนัก ของวัตถุนั่นเอง เมื่อน้ำหนักมากแรงเสียดทานจะมี
มากไหม มาก
ถ้าน้ำหนักน้อย
แรงเสียดทานจะมีน้อย เพราะว่าเคลื่อนที่ได้เร็ว อันนี้เคลื่อนที่ได้ช้า สรุปง่ายๆแรงเสียดทานมากเคลื่อนที่เร็วช้า แรงเสียดทานมากฟังครูดีนะ เดี๋ยวครูจะถามไปรายบุคคล ผู้ชายตบมือหนึ่งครั้ง ผู้ชายตบมือสองครั้ง ได้ทำใบงานทำเสร็จมีเวลาจำกัดเสร็จปุ๊บแลกกันตรวจห้ามโกง โอเคไหม แต่ถ้าเกิดฟังครูรับรองตอบ ถ้างั้นนะใครเสร็จแล้วส่งถ้าใครไม่เสร็จให้ตามไปส่งที่ห้องครูตรงนี้ ไม่ต้องแลกกันตรวจแล้วมันไม่ทัน เป็นคะแนนนะครูเช็คชื่อตามใบงานที่ส่งนะคะ ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้รายการของเราก็ต้องจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า ขอบคุณค่ะ